คุณเคยรู้สึกไหมว่าลูกน้องหรือคนใกล้ตัวมักทำงานผิดพลาด ทำแล้วต้องมาคอยแก้เองอยู่เสมอ วันนี้เรามีเคล็ดลับเสริมดวงให้บริวารดี ทำอะไรไม่สะดุด และเปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นดี สำหรับชาวราศีสิงห์ ราศีกันย์ ราศีธนู ราศีตุล และราศีมีน บริวารมักทำอะไรไม่ได้ดั่งใจ นำเรื่องเดือดร้อนมาให้คุณเสมอ บางครั้งทำงานแล้วต้องแก้ซ้ำหลายรอบ ทำให้ปวดหัวและเสียเวลา แต่ไม่ต้องกังวล เรามีวิธีแก้เคล็ดง่ายๆ วิธีแรกคือทำบุญตามวันเกิดตัวเอง เช่น คุณเกิดวันอาทิตย์ก็ควรทำบุญในวันอาทิตย์ การทำบุญแบบนี้ช่วยให้บริวารมีประพฤติดีขึ้น นอกจากนี้การทำบุญเกี่ยวกับยาหรือถวายตาลปัตรก็ช่วยเปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นดี ทำให้บริวารทำงานราบรื่นและเสริมโชคลาภ หลังทำบุญ บริวารจะทำงานดีขึ้น เรื่องร้ายจะกลายเป็นเรื่องดี สร้างบรรยากาศที่ราบรื่น และมีความสุขในชีวิตประจำวัน อย่าลืมติดตาม subscribe เพื่อไม่พลาดเคล็ดลับเสริมดวงและเรื่องราวดีๆในตอนต่อไป